สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านสวัสดีค่ะ ค่ะทุกท่านทุกบ้านนะคะวันนี้หลานๆค่ะหลานชายกับครอบครัวพากันมาจัดวันเกิดที่บ้านค่ะ ที่สวนหลังบ้านของบ้าน Orthwanwaan ค่ะ
Liebe Freunde, hier ist meine Familie zugehört.
ก็ นะคะ
Meine Neffe,
เด็กๆก็จะสนุก
seine Frau.
กันนิดหน่อยค่ะอันนี้คือหลานสะใภ้ค่ะ
Hallo Lisa. Meine Kameramann.
แล้วก็นี่ก็คือเจมส์
Hi Jim. <laughs>
ค่ะ นะคะ
Und
แล้วก็
Lisa Mama,
ผู้หญิงสวยๆนี่ก็คุณแม่ของหลานสะใภ้ค่ะ
Kerstin und Papa und Pete.
คริสตินแล้วก็ป๊า ป๊านะคะคุณพีทก็
Heute wir machen
หลานชายก็เสื้อสีน้ำเงิน
diese junge Dame.
นี่เลยค่ะ
Wie heißt das nochmal?
วันนี้ก็
Der kleine Rara hat Geburtstag.
ทาน อาหารกันเสร็จแล้วนะคะ
Jawohl,
แล้วก็จะมีช่วงผลไม้
hat Geburtstag
นะคะ
und heute bei uns im Garten Geburtstag.
ช่วงที่ทานผลไม้ ทานเค้กกันก็
Sie sind 6 geworden.
เด็กๆก็จะไปเล่นน้ำค่ะ
Guck mal, 6. Wunderbar.
โชคดีก็คือว่า
Ah, heute ist auch wunderschöner Wetter. Doch, wirklich.
วันนี้อากาศดี
Sehr schöner Wetter mitgemacht.
มากๆเลยค่ะ Und ja,
Aber ja, der junge Dame,
dieser Tag war sehr Glück gehabt, war so schöner Wetter.
sie liebe
อากาศดีมากๆเลยค่ะร้อนมากนะคะ
Eiprinzessin, deswegen. Und sie sind,
31 องศาค่ะ ร้อนมาก
sie tauchen.
ค่ะ
Oh,
ค่ะเด็กๆนะคะ
wunderbar. Super.
ก็สนุกสนานกันใหญ่โตนะคะ
Bisschen was? Was ist los?
Nee, Lara, hier ist dein Handtuch.
Nein, nein, sie haben getaucht, also untertauchen und nehmen
ค่ะ มี ช่วง พัก เบรกด้วยนะ คะ
Lara, das ist aber
ansehen, ne?
เบรกด้วย
deine Mütze, gell?
แตงโม
Nehmen ansehen.
แล้วก็เชอร์รี่ แล้วก็เค้กนะคะ ค่ะ ก็เบรกไม่นานก็เด็กๆเนาะชอบน้ำค่ะ เด็กเล็กๆก็เล่นน้ำกับลุงค่ะ คุณเจมส์ก็เป็นลุงของเด็กๆสองคนนี้นะคะ ค่ะ คุณเจมส์ ist Onkel von der kleinen Menschen da ค่ะ เพื่อนๆคะพี่น้อง ก็สนุกสนานเฮฮากันตามประสาครอบครัวเล็กๆของ Orthwanwaan ค่ะ ค่ะ ลุงหลานเขาเล่นน้ำกัน โอ้โห ได้สายน้ำคนละสายเลยค่ะ ก็ฉีดกันจ้าละวันค่ะ ลุงไม่ได้รู้เลยว่าฉีดน้ำเข้าตาเนาะหลานน่ะ
Ja, ich sehe es.
ค่ะช่วงนี้ก็กำลังนะคะกำลังเราจะหลอกเด็กๆเล่นน้ำกันเองนะ
Und guck mal zu Ort. Hallo Ort.
เด็กๆเขาก็นะคะดูหลานสาวตัวน้อยให้หัวใจมาด้วยค่ะ
So,
Das sogar gibt ein kleines Herzchen
Wasser ist kalt genug.
der Rala
Wasser ist kalt genug.
eine wunderschöne Lala jawohl sie gibt Herzchen
Oder noch mehr Wasser? Oh.
jawohl und der kleine Spider-Man der klettert auch mit seiner Mama seine Füße จ้า
<laughs>
นะคะ สไปเดอร์แมน อุ้มอย่างเดียวเลย สไปเดอร์แมน ค่ะ จ้าเพื่อนๆคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านทุกๆบ้านนะคะ
Jetzt ist aber kalt, komm.
ที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan มา โดยตลอดแล้วก็
Nee, Schatzele.
ไปเยี่ยมเยือนกันเป็น
Oh, euer Wasser ist aber kalt.
กิจวัตร นะคะก็ขอขอบคุณ มากมายนะคะ
Jemand, der Auto hat.
เพื่อนๆท่านใดที่ Orthwanwaan ไป ช้าก็
Ja, so ist gut.
อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ ก็จะพยายามไปทุกๆบ้านค่ะ นะคะ
Sag hallo, Mama.
ไปทุกๆบ้านก็ยังรักและคิดถึงเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเหมือนเดิมค่ะนะคะ
Hallo. Ja.
ค่ะ ก็บ้าน Orthwanwaan ก็ตามประสาค่ะ
Ui.
ตามประสา
Guck mal.
ทำไปตามประสา พาเที่ยวบ้าง พากินข้าวบ้าง พาทำอาหารบ้าง
Super.
เล่นกับครอบครัวบ้างค่ะ ลูกหลานนะคะ
Toll Wasser.
ก็ Orthwanwaan ก็
Jawohl.
มีลูก หลานก็
Ui, okay.
เท่านี้อะค่ะ จ้า
Der geht auch raus.
อยู่เมืองนอกนะคะก็
Seid ihr zwei da?
สนุกสนานมีความสุขไปตามประสาค่ะพี่น้องค่ะ จะอย่างไรเสียก็อย่าลืมเด้อ มีอะไรก็ติชมกันนะคะ อยากให้ทำอะไรก็บอกนะคะ เดี๋ยวจะลองทำ
Guck mal, wie sie macht.
นะคะ
Guck, nochmal bitte.
พี่น้อง ท่านใดอยากจะเห็นออสวัน
Mach du noch einmal.
วานทำอะไรบ้าง ก็เขียนคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลย นะคะ
Du hier fest.
แล้ว Orthwanwaan ก็จะ
Und
ลองทำดูนะคะ
mit deinen Füßen.
ท่าน ใดมีคำแนะนำดีๆก็บอกกันด้วยนะคะ
Alla los. Ja, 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 ja.
บอกกัน ด้วยว่าผิดพลาดอะไรก็
Ui.
บอกกันด้วยนะคะ
Super.
จ้าพี่น้องคะ
Wunderbar.
คันมีหยังจะบอกกันก็บอกกันได้เด้อค่ะเด้ออันผิดพลาดประการใดก็
Wow. Die Rara kann schon langsam schwimmen. Guck.
ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ
Sehr gut.
ผู้ใดอยากเห็น
Sehr gut.
Orthwanwaan เฮ็ดอีหยังก็
Siehst du,
เขียนในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
macht Spaß.
แล้ว Orthwanwaan จะลองทำดู
Sehr Spaß.
ว่านางจะเฮ็ดเป็นบ่นะคะ
Wunderbar.
จ้า เพื่อนๆค่ะพี่ๆน้องๆทุกๆท่านทุกๆบ้าน
Die Hand ist da. Gut.
ก็ขอขอบคุณเป็นอย่าง
Noch einmal bitte.
ยิ่งนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศร้อนแล้วนะคะ
Wir gehen neben dir.
อยู่ทางต่างประเทศที่ออสวันวานอยู่ก็ร้อนแล้วค่ะ
Jetzt.
ค่ะขอบคุณมากมายค่ะ
Nochmal. Mach mit den Füßen.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ Thank you everybody. See you next time. Bye bye.
Jetzt endlich brauchen wir.